วันที่ 27 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายสิทธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นายชนก มากพันธุ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เสวนาองค์ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาด้านต่างๆ ภายใต้โครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา เพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน บวรออนทัวร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมบ้านไร่ไผ่หวาน นายญาณทัศน์ สิริวัฒน์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า การจัดกิจกรรมเสวนาในครั้งนี้ เพื่อให้เครือข่ายทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆ ด้านในพื้นที่ ได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แสดงความคิดเห็น เพื่อร่วมกันฟื้นฟู และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เกิดความยั่งยืน ตลอดจนร่วมปฏิบัติตนเพื่อเป็นชุมชนที่ดี รักษาไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรม ประเพณีไทยที่ดีงาม ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้สืบทอดต่อไป โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้แก่ผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น สภาวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมอำเภอ และชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร จำนวน 3 ชุมชน รวม 50 คน สำหรับการเสวนา มีผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นประกอบด้วย เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้อำนวยการ ททท. สำนักงานแม่ฮ่องสอน